ย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art 5 วันแบบจัดเต็มทั้งประวัติศาสตร์วัฒนธรรมศิลปะและบันเทิงโดยรูปแบบของสาระบันเทิงพบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทาง FM 97 Quality News Station คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะโยธกาจุลบลรายงานตัวค่ะวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะเป็นวันต้นสัปดาห์และแน่นอนวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมค่ะและตอนนี้อาจารย์เต้นะคะดร.ปรมพร ศิริกุลชยานนท์กลับมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฟังดูฟังเสียงอะบอกว่า เย้
เออเราจะไปไปมามาอย่างนี้นะ
โอ้ยอาจารย์เต้มี FC ไงต้องบอกทุกคนว่าอาจารย์น่ะมีสอนนะคะเดี๋ยวประมาณช่วงกรกฎานะคะอาจจะมีเปลี่ยนวันนิดหน่อยเพราะอาจารย์
ใช่ใช่ขออภัยมีสอนไกลค่ะ
มีสอนอยู่นะคะ และไม่ได้เกี่ยวกับการประเด็นไปเรียนจัดดอกไม้ใช่ไหม
เอ้ยวันนี้เราจะมาคุยกันนี่มันเหมือนว่างเลยอ่ะจริงๆคือว่างเพราะปิดเทอม <laughs> ปิดเทอมเราก็หานู่นนี่นั่นทำแล้วเราก็มาอวดโยทุกรอบว่าแบบ
ค่ะ
เราไปนู่นนี่มาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ไอเรานี่ไม่ได้ไปไหนเลยนี่เพิ่งจะเสร็จจากการแบบว่าจัดงานประมูลอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่เราก็เลยอาทิตย์ที่เราก็เลยให้โอกาสว่าแบบอุ้ยอยากคุยอะไรจัดไปเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> ไม่สะดวก
<laughs> ตอนนี้ว่าอย่างไปเรียนเนี่ยไปเรียนดอกไม้ยังไงอะคะ
อ่า อืม ก็อ่ะเอาจริงๆก็คือแอบเห็นเพื่อนอ่ะเขามาโชว์รูปว่าเขาว่าเอาไอ้การเรียนจัดดอกไม้แบบญี่ปุ่นเอาไปสอนนักศึกษา
ฮะ ค่ะ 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 อ
แล้วเราก็เลยทักไปถามเขาว่าคืออะไรเพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะเราเป็นคนแบบอาจจะแบบสนใจการไปฝึกหรืออะไรที่มันเป็นเรื่องของการใช้สติเนาะหรือว่าสมาธินะคะแบบว่าอยู่ในความรื่นรมอะแบบว่าเราก็อยู่ในโลกของความสวยงามกันอยู่แล้วเนาะ
ืม ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็เลยเห็นว่าเขามีการไปเรียนจัดดอกไม้แบบหนึ่งที่เขาใช้ชื่อว่าโคริงกะเคยได้ยินไหมคะ
ค่ะ โคลิงกะอ่ะฮะ
โคริงกะปกติเราจะเคยได้ยินการจัดดอกไม้ญี่ปุ่นก็คือพูดรวมๆว่าอิเคบานะใช่ไหม
อ่า
อ่ะอันนี้เราได้ยินกันอยู่แล้วเนาะอิเคบานะแต่ว่าอันเนี้ยนะคะมันก็คือเฉพาะมากๆเลยเรียกว่าโคริงกะเราก็เลยสนใจก็เลยถามไถ่เขานะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังถึงการจัดดอกไม้แบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะจริงๆแล้วในเรื่องของการจัดดอกไม้เนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมเลยนะเวลาเราพูดถึงแบบว่าอย่างญี่ปุ่นปั๊บอะ
อืม ค่ะ ใช่ อืม
สิ่งหนึ่งที่เราคิดถึงจะคิดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้สมาธินะคะ
ใช่ค่ะ
จะคิดถึงเซน จะคิดถึงจิตวิญญาณคือจิตวิญญาณในที่นี้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมคะไม่ใช่หมายถึงวิญญาณที่เราชอบพูดกันนะแต่หมายถึง
อืม
ตัวเราจิตใจเราด้วยใช่ไหมโซ
soul อะเนาะเออเป็นแบบ soul spirit อะไรเงี้ยนะคะก็คือเป็นใช่แบบที่โยบอกซึ่งพอเราคุยกันเรื่องประเด็นนี้กันเราก็พบว่าโยก็เลยอยากจะมาแชร์เหมือนกันคือวันนี้เราจะพูดถึงการจัดดอกไม้สองวัฒนธรรม
อ่า ค่ะ ใช่
นะคะ
ใช่ใช่เพราะว่าในประเทศไทยเราก็มีเหมือนกันเขาว่ากันว่าตั้งแต่สมัยสุโขทัยเพราะว่ามีบันทึกในของพระร่วงเกล้านะคะ
อืม อืม ค่ะอืม
ก็คือ นางเรื่องเกี่ยวกับนางนพมาศเนี่ยแหละถึงว่าจะบางคนบอกว่าเอ้ยเขียนขึ้นมาในสมัยรัตนโกสินทร์แต่มันก็นานถูกไหมคะ
ค่ะ อืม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  ค่ะ
ถึงเรื่องราวของการจัดดอกไม้แต่จริงๆแล้วเนี่ยการจัดดอกไม้ในประเทศไทยอ่ะมันจะแบ่งย่อยไปเยอะเลยค่ะ ตั้งแต่ในเรื่องราวที่เกี่ยวกับดอกไม้ก็จะแบ่งเป็น
เออ
พวกบรรดาพวงมาลัยที่เราถนัดนะคะพวงมาลัยนะคะเรื่องราวของใบตอง
ค่ะ อ่า
คือใบตองใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องแขวนวันนี้ที่อยากจะคุยอยากจะคุยเรื่องเครื่องแขวนเพราะเป็นอะไรที่หลายคนต้องเซอร์ไพรส์แน่เลย
อืม ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะเอาของอาจารย์เต้ก่อนเอาของญี่ปุ่นก่อน
ของญี่ปุ่นก่อนจริงๆอย่างที่บอกอะค่ะว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักคำว่าอิเคบานะนะคะอิเคแปลว่าการจัดวางบานะคือดอกไม้นะคะเราก็จะเห็นเอ๊ะอิเคบานะคืออุ้ยดอกไม้ญี่ปุ่นมันมีความสงบมันมี
ค่ะ ค่ะ ใช
กิ่งมันมีก้านมันมีที่ว่างมันเติมที่ว่างมันนู่นนี่แบบ
่ อ่า
น้อยๆมินิมอลใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนเป็นภาพอย่างนี้ส่วนตัวเราไม่เคยชอบเลยโยเราบอกตรงๆเพราะว่าเป็นคนเยอะ
อ่าน้อยๆใช่ใช่ อ่า
<laughs> เป็นคนแบบว่า เป็นคนเกลียดอะไรมินิมอลเอออันนี้บอกเลยแบบ
เออเออเออ
ชอบสีสีชอบสีสันชอบลวดลาย <laughs> ชอบแบบวินเทจอะไรที่มันดูมีความเป็นดอกไม้
ค่ะ
pattern น่ะเนาะเพราะฉะนั้นเราจะชอบแบบดอกไม้ตะวันตกที่แบบ
ค่ะ อืม
ตัดมาเยอะๆฟูๆป่าๆ
อ่าฟูฟูอ่าฮะ
ปักในแจกันแต่ก็ไม่เคยไปเรียนจัดดอกไม้แบบอะไรที่เป็นฟอร์มนะคะ
อ่า ค่ะ
ทีนี้อิเคบานะสำหรับเราเรารู้สึกว่าโอ้โหมันช้าโยม <laughs> มันช้า มันกิ่งมันก้านมันน้อยไม่รู้สึกถึงความสวยอ่ะอันนี้บอกตรงๆว่าเป็นแบบเป็นคนแบบนั้นมาตลอดแล้วจ
<laughs> อ่า อ่าฮะ
นพอมาเนี่ยแหละค่ะช่วงหลังๆเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าเราเร็วเกินไป <laughs> ใช่ไหมเหมือนที่เรารู้จักกันเราก็จะเร็วเกินไปพูดเร็วทำทุกอย่าง
อืมอืม ค่ะ
multitasking แบบเร็วไปทุกสิ่งจนไม่มีความสุขอ่ะอันนี้อาจจะพูดง่ายตรงๆอ่ะนะคะ
ค่ะ ก็จริงจริงจริง
ใช่ไหมดังนั้นเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยากได้กิจกรรมอะไรที่มันดึงเราลงมานิดนึงแล้วก็เหมือนมีสติอยู่กับ
ค่ะ
present moment คือเวลาตอนนี้มากกว่านะคะก็เลยสนใจพอเห็นเพื่อนมาเล่าก็เลยสนใจทีนี้เนี่ยอิเคบานะเนี่ยต้องเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ อือหือ
มันเป็นชื่อรวมๆของศาสตร์การจัดดอกไม้แบบญี่ปุ่นซึ่งจริงมันย้อนยุคไปไกลมากแล้วก็มันมีหลายโรงเรียนหลายสกุล
ค่ะ อือหือ ค่ะ อืม
เพราะชื่อมันใหญ่แล้วมันก็มีการปรับเปลี่ยนหรือว่า
อืม
มีโฟกัสของสกุลโรงเรียนอะแบบต่างๆมาเรื่อยๆ
ค่ะ
นะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นแบบจัดในพิธีกรรมทางพุทธศาสนาบางแบบก็อ่ะดึงเอาความเป็นสัจจะธรรมชาตินู่นนี่มันก็พลิกกันไปเรื่อยๆจนแบบหนึ่งที่นิยมมากๆก็คือการมีฟอร์ม
ค่ะ
มี pattern เป๊ะๆเช่นคุณต้อง
อื มแพทเทิร์น
fill space ด้วยกิ่งด้วยก้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะการเอียงเรียกว่าแบบนี้การตรงอะไรอย่างเงี้ยทีนี้โคริงกะแบบที่เราไปเรียนเนี่ยนะคะก็ต้องให้เครดิตนะคะคือไปเรียน
ค่ะ ค่ะ
เป็นแบบของท่านโมกิจิโอกาดะ นะคะซึ่งท่านโมกิจิโอกาดะเนี่ยเป็นผู้
ค่ะ
เสนอการจัดดอกไม้แบบที่เรียกว่าโคริงกะซึ่งคำว่าโคริงกะเนี่ยมันแปลว่า วงกลมแห่งแสงสว่างอันยิ่งใหญ่
อื
ก็คือโดยนัยยะของมันก็คือการเห็นธรรมชาติเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นความจริงแท้
ม
เหมือนกับความจริงก็คือ
ค่ะ
moment นั้นคุณอยู่กับธรรมชาติคุณพินิจธรรมชาติ
ค่ะ
จากดอกไม้หนึ่งกิ่งหนึ่งช่อ เราให้ความเคารพในความเป็นธรรมชาติที่แท้จริงแล้วก็เอามาจัดอันนี้คือเราพูดเร็วๆนะคะว่าเขาก็จะมองว่าความที่เราเคารพแล้วก็เห็นสัจธรรมของธรรมชาติอันเนี้ยผ่านความงามของธรรมชาติแบบที่มันเป็นจริงๆนะ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
moment นั้นจริงๆอ่ะมันคือที่สุด
ค่ะ อื
แล้วก็เราสามารถสร้างแสงสว่างเนี้ยขึ้นมาให้ตัวเราเองแล้วก็ให้คนอื่นต่อได้
ม ค่ะ
อ่ะอันนี้คือสรุปแบบรวดเร็วแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ศาสตร์เนี้ยก็เริ่มต้นที่ท่าน โอกาดะทำมาเนี้ยก็ตั้งแต่ประมาณช่วง 2492 จริงมันก็ไม่ได้เก่ามากนะโยแต่ว่า
ค่ะ
มันก็เป็นปรัชญาที่อาศัย
อืม
ความเป็นความงามของดอกไม้เขาเชื่อว่ามันเยียวยาคนได้จริงๆมันเปลี่ยน
ค่ะ
จิตใจคนมันจัดจิตใจเขาใช้คำว่าดอกไม้จัดใจ จัดจิตใจคนได้ค่ะ
อืม ค่ะก็พอมันพูดอย่างนี้นะทำให้คิดถึงในเมืองไทยเหมือนกันเวลาที่กว่าคนในวังอะค่ะเราก็จะเริ่มต้นที่บอกว่าต้องพูดเริ่มต้นจากในวังคือทุกๆอย่างในวิทยาการในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเริ่มต้นจากในวังก่อนถูกไหมคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็กว่าจะอย่างที่ว่าคนไทยเราเวลาที่เราจะมอบทำดอกไม้ถวายพระหรือจะถวายเจ้านายเนี่ยก็จะมีความพิถีพิถัน
อืม
ในการทำให้สวยงาม ในส่วนของไทยเราเองเนี่ยมันจะมีว่าด้วยเรื่องตั้งแต่ในเรื่องของมันจะมีความเป็นประเพณีเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างเช่นเวลาที่มีพระราชพิธีต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นพวงมาลัยสวยๆใช่ไหมคะดอกไม้สวยๆแต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่นอกจากในเรื่องของศาสนาหรือนะคะที่จะต้องเอาเป็นเครื่องสักการะทั้งหลายแล้วนะคะ
ค่ะ
ที่โยชอบคือเครื่องแขวนเพราะเคยจะไปเรียน
อืมอืมอืม
เหตุผลเพราะว่าอะไรเราเคยเห็นที่มันเป็นเครื่องแขวนแขวนใช่ไหมแล้วก็เราก็ส่งว่า
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยสวยเนาะสวยเนาะแต่จริงๆแล้วว่าเขาไม่ได้ทำมาเพื่อตอบโจทย์ความสวยนะ
อ่า
เครื่องแขวนของไทยมีสองแบบแบบแบนๆที่เราเห็นกับแบบที่เหมือนแชงเกเลีย
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นผู้ระยะถูกไหมคะที่เราเห็นแบบเป็นพวงๆลงมา
อ่าอ่าเคยเห็นอ่า
จริงๆแล้วประโยชน์ของมันคือเรื่องของกลิ่นค่ะ
อื ม
เพราะว่าที่เป็นแบนๆอย่างนั้นนะเหตุผลเพราะว่าเวลาที่ลมพัดมาโชยเข้ามาเนี่ยค่ะมันจะเกิดความพลิ้วไหว
อืม
แล้วกลิ่นจะ ลอยเข้ามาให้คนที่อยู่อ่ะได้กลิ่นและรู้สึกสบาย นะคะซึ่งแบบนี้เขาจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบสองมิติเขาจะแขวนเอาไว้แถวแถวบริเวณหน้าต่างประตูหรือที่มีลมผ่านน่ะจะอย่างนั้น
อืม
ส่วนในขณะที่คือจะใช้ไม่เหมือนกันนะคะในขณะเดียวกันแต่กลิ่นคว่ำ เขาจะมีกลิ่นไงแบบกลิ่นคว่ำคว่ำก็คือตัวที่แบบเหมือนแชงกาเลียเนี่ยค่ะ เพื่อประดับและตกแต่งบ้าน
อืม
อืมซึ่งเป็นความคิดของคนโบราณนะคะและมากกว่านั้นคือการเลือกค่ะดอกไม้ อาจารย์เต้รู้ไหมคะว่าทำไมอ่ะถึงจะเป็นพวกมะลิพวก
อ่าใช่ไหมคะ
เคยสงสัยไหมคะว่ามะลิดาวลงดาวเรืองเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอาจารย์เต้รู้ป่ะ
อืมทำไมอ่ะ
เพราะมันทน
อ๋อค่ะ
เพราะมันทนดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะได้ไม่เปลี่ยนบ่อยๆ
อืม อ๋อ
นะคะเขาก็เลยจะต้องใช้ดอกไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักของคนไทยเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่จะเห็นคือหนึ่งต้องเป็นรูปรส
อ่าอ่าอ่า
กลิ่น เสียง
อ่า
อ่ะฮะ
ค่ะ
รูปก็คือความสวยงามของงานถูกไหมรูปรสนะคะเอาไว้เวลาที่อย่างถามว่าดอกมะลิอ่ะจริงๆแล้วถ้าแตะมัน
ค่ะ
<laughs> มันอร่อยมันหวานใช่ไหมคะอ่ะฮะรูปรสกลิ่นที่หอมใช่ไหมคะเสียงคราวนี้ว่าอย่างการที่เขาเอาพวกเครื่องแขวนเนี่ยเอาไปไว้ในบ้านหรือตามที่ต่างๆเหตุผลเพราะว่าอย่างสมัยโบราณนะคะเวลาจะทานข้าวทีหนึ่งอ่ะนะจะต้องมีมโหรีโรม
ค่ะ
จะต้องมีรูปอาหารที่สวยมีพื้นมีเขาเรียกค่ะมีเครื่องแขวนที่สวยใช่ไหมคะรูปรสรสอาหารที่ดีกลิ่นหอมที่โชยเข้ามาเสียงคือมีดนตรีบรรเลง
อืม
เป็นยังไงคะนี่ความแบบสุนทรียะของคนไทยสมัย่ก่อน
เออใช
ใช่และนั่นแหละค่ะคือที่มาของเครื่องแขวนที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ นะคะ
อ่าอ่า
เนี่ยแหละค่ะแล้วเหมือนมันก็เหมือนกับบรรดาอย่างการถ้าจัดดอกไม้ในประเทศไทยอ่ะ อาจารย์เต้เคยไหมคะว่าทำถึงบอกว่าทำไมเป็นดอกบัวเพราะว่าเขายึดมันคือของที่มันอยู่ใกล้ตัวทั้งหมด
อืมอืม
ที่อยู่ใกล้ๆทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะคือคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจากในสมัยโบราณนะคะเขาจะมองในเรื่องของการเอามาใช้ในชีวิตอะค่ะประจำวัน
อืม ค่ะ อืม
มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบลึกซึ้งนะคะแบบว่าโอ้โห
อ่า
<laughs> แบบในส่วนของของญี่ปุ่นเออ
แต่ ไม่ แต่อันเนี้ยเราก็เลยจะชวนคุยต่อว่าตอนที่เราไปเรียนนะโยเราก็เพิ่งรู้ว่าเออไอ้ศาสตร์ที่เป็นโคริงกะเนี่ยค่ะดีที่สุดคือดอกไม้จากสวน
อ่า ค่ะ อืมใช่ใช่ใช่
คืออยากให้ปลูกเองปลูกเองตัดมาเองจะเป็นดอกหญ้ากิ่งไผ่ได้หมด แล้วก็เอามาโดยที่เคารพในความไม่สมบูรณ์ของเขา
ค่ะ
นะคะคือเขาเป็นยังไงก็อย่างนั้นแล้วก็พยายามที่จะริดใบตัดกิ่งอะไรอย่างเงี้ยให้มีความเคารพที่สุดเพราะว่าเราเชื่อว่าพืชก็มีชีวิต
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อือหือ
ซึ่งก็ คุยกับเขานะคะแล้วก็เขาใช้คำนิยมบอกว่าคิดให้น้อยใช้ใจให้มาก
อื
ประมาณเรายืนดูดอกไม้เนี่ยดอกไม้มีเต็มเลยให้เราเลือก
ม
ให้ใช้ใจอย่างเดียวเลยอย่าคิดคือถ้าเราคิดเราจะเริ่มแบบองค์ประกอบสีอะไรอย่างเงี้ยคิดออกมา
ค่ะ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ไอ้มันยาวมันสั้นดอกนี่นู่นนี่ด้านนี้อยู่ทนไม่ทนไม่ให้ใช้ใจเรารู้สึกอันไหนสื่อสารกับเราหยิบเลย
โอ้โหสุดยอด
แต่การใบไหนเรามองแล้วสื่อสารกับเราหยิบเลย
ค่ะก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเรื่องนี้นะคะอ่าโอเคค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราเล่าต่อค่ะค่ะ
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สวัสดีครับ ผมหมอสุดชายปัญญารชุนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนค่ะ
มาติดตามเคล็ดลับการดูแลสุขภาพผู้สูงวัย วิธีสร้างความสุขวัยเกษียณ และเทคนิคการดูแลผู้สูงอายุในครอบครัว กับผู้ดำเนินรายการสองพ่อลูกนายแพทย์สุดชาย และเพ็ญสิริปัญญารชุน ในรายการ Smart Life วัยเกษียณ FM 97 Quality News Station ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา
กีฬาพารวย รายการ sport talk variety ของคนรุ่นใหม่ มีทั้งสาระความรู้และความบันเทิง พบกันทุกวันอังคาร และวันพุธ เวลา 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งทางคลื่น FM 97 แล้วพบกันนะครับ และนี่คือรายการ กีฬาพารวย
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ ค่ะเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะอาจารย์เต้คะก่อนหรือไม่เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงในเรื่องของดอกไม้ใช่ป่ะที่เขาก็ต้องแบบว่าอะไรมาจากสวนของตัวเองดีใช่ไหมคะ ถ้าเราปลูกเอง คราวนี้ว่ายูถามหน่อยค่ะอาจารย์เต้ตอนนั้นเนี่ยตอนเขาดอกไม้ที่เขาไม่ให้เลือกอ่ะส่วนใหญ่อาจจะเป็นดอกอะไรบ้างคะ
ค่ะ อืม จริงๆจริงๆที่เขาเอามาให้เราเรียนอะเนาะเขาก็จะตัดเขาก็จริงๆเขาก็ซื้อมาแหละโยเพราะว่ามันคือการเรียนเนาะแต่ว่าเขาก็แบบจะเชียร์ว่าจริงๆเราสามารถที่จะตัดดอกไม้หลังบ้านได้แต่มันจะมีพวกใบไม้บางอย่างที่เราค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะว่ามันอยู่ในสวนบ้านเรา
ค่ะ <laughs> อ่า ค่ะ อ่าฮะ
เออมันใบไม้แบบไม้ไม้ไทยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้มันน่าสนใจเพราะเราไม่เคยคิดเพราะถ้าเราไปปากคลองอะโยมันก็คือดอกไม้ฝรั่ง
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมที่ขายเป็นช่อใหญ่ๆแล้วเราก็จะรู้สึกถึงความแบบมันสวยจังมันเหมือนแบบฝรั่งมันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไปเลือกอ่ะเขาให้หยิบแค่กิ่งเดียว
อ่าอ่า
แล้วเราก็แบบ
ค่ะ
<laughs> แต่ฉันชอบแบบอันนั้นอันนี้อะไรเงี้ยแบบอยากหยิบเยอะไปหมดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเขาจะอยากให้เราเนี่ยได้สื่อสารนะคะกับดอกไม้แล้วก็รู้สึกถึงความเคารพต่อดอกไม้นั้นๆอันนี้เล่าแชร์ให้ฟังเนาะด้วยความว่าแบบ
ค่ะ ค่ะ
ปกติเป็นคนที่ชอบซื้อดอกไม้มากแล้วก็จะเอามาแล้วก็รูดใบ
ค่ะ
<laughs> รูดใบตัดกิ่งปักแจกันอะไรแบบเยอะๆเต็มบ้านอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้คิดเยอะอ่ะไม่ได้พินิจน่ะแต่การเรียนแบบโคริงกะเนี่ยค่ะก็คือเราต้องพินิจดอกหนึ่งดอกอย่างละเอียดว่าเขามีรูปทรงยังไงกิ่งก้านแล้วก็แบบสัมผัสเขาให้เบาที่สุดตอนแรกเนี่ยมาถึงนโยเรากำลังหยิบกรรไกรเลยแหละ
อ่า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  ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ฉันจะตัดกิ่งออกไปให้หมดฉันจะแบบตัดใบตัดใบตัดใบเหลือแบบเหมือนจากการที่เรื่องมันเล็กไงแล้วดอกมันสูงพอมาถึงเราก็ชับเลย
อ่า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  อ่าอ่าฮะ ค่ะ
<laughs> ตัดชึบ ครูก็เดินมาแบบเขาไม่ดุนะแต่เขาก็จะพูดประมาณว่าอันเนี้ยมันเหมือนเป็นการที่เราอ่ะไม่ได้เคารพเขาแบบที่เขาเป็น
อ่า อืม
ซึ่งไอ้ความที่เขากิ่งยาวอ่ะ แต่เราเลือกที่จะเอากิ่งยาวมาปักอ่ะทำไมเราไม่เอากิ่งยาวเนี่ยไปไว้ข้างหลังเพื่อจะทำให้เขาเหมือนเป็น
ค่ะ
background ของแจกัน
อ่า
แต่เราเลือกที่อยากจะโชว์เขาแล้วเราก็ไปตัดกิ่งเขาออกแบบเท่านี้เลยนะหายไป
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วเราก็ช็อกเหมือนกันเพราะว่ามันคือสิ่งที่เราก็ทำอย่างนี้ประจำในการตัดดอกไม้ที่บ้านซึ่งก็กลายเป็นว่ามันก็มีอะไรหลายอย่างมากค่ะที่เฮ้ยมันหยุดเราอะโยแล้วก็
อ่าอ่า อ่าฮะ
อย่างหนึ่งเลยคือการพินิจแล้วก็ใช้เวลากับดอกไม้ดอกนั้น มันเป็นการทำสมาธิ
ค่ะ
ที่มันโฟกัสไปที่จุดที่เล็กที่สุดซึ่งไม่เคยสังเกตเช่นกลีบเกสรใบมันเป็นแบบนี้ด้านไหนคือด้านที่สวยที่สุดของกิ่งกิ่งนั้น
อือฮึอือฮึ ค่ะ อ่า
แล้วสุดท้ายอะค่ะหลักการเขาก็คือทำให้เร็วพอเราพินิจเสร็จปุ๊บเรารู้ละเราจะปักด้านนี้นะ
ค่ะ อ่าฮะ
มีแจกันของเราเตรียมไว้ละใส่น้ำละ
ค่ะ
เขาบอกว่าหยิบมานะคะตัดและปักให้เร็วที่สุด
อือฮึ
คือการถือนานเลยพวกนี้มันจะทำให้เหี่ยวเฉาอย่าไปจับแรงไม่จำเป็นอย่าเปลี่ยนอย่าจับ
อ่าใช่ใช่ ใช่
แล้วถ้าใบมันเหี่ยวมันอะไรก็คือพินิจมันในความเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ซึ่งถามว่ากับตัวเองอะค่ะโยเราก็รู้สึกถึงความเซอร์ไพรส์เนอะว่าเราจะกลับบ้านมาแล้วก็แบบตื่นเต้นมากเลยจากวันที่ไปเรียนก็คือแบบเฮ้ยมาเดินสวนในบ้านแล้วพบว่าอยากจะจัดใบไม้ทั้งหมดที่มีในบ้าน
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งเป็นไม้ไทยอยากจะรู้สึกว่าดอกไม้ไทยมันสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันก็มีทัศนคติที่เปลี่ยนแต่นี้จะเล่าให้ฟังว่าคนที่ไปเรียนใน
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
session นั้นนะคะกลุ่มแบบเพื่อนๆที่ไปอ่ะ
ค่ะ
หลายๆคนเจอประสบการณ์ที่มันเปลี่ยนตัวเองได้นะโยเพราะคือไปเรียนระยะต้นมาเรียน3วันนะคะซึ่งอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปเลยเผื่อใครสนใจนะคะก็คือมูลนิธิ
อืมอือฮึค่ะ ค่ะ อ่าฮะดีค่ะ
MOA ไทยนะคะเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชีวิตและศิลปะ ถ้าใครสนใจทัก
ค่ะ
โยมาหลังไมค์ <laughs> ไม่ใช่ทักเราทักโยมาหลังไมค์ได้คือจริงๆเขาเป็นแบบมูลนิธิอะนะคะแล้วก็มีที่ญี่ปุ่นด้วยเราก็คือจะสอนมี3ระดับอันนี้เราไปเรียนระดับต้นก็คือแปลว่าบางคนเนี่ยเขาเจอกับตัวเองเลยคือเปลี่ยนแปลงอารมณ์อะไรได้เลยจากคนที่เป็นแบบ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
perfectionist อย่างเงี้ย
ค่ะ
ไปเรียนแล้วรู้สึกว่าทำไมเราต้องสมบูรณ์แบบ
อือฮึ
หงุดหงิดน้องคนนี้คือหงุดหงิดหงุดหงิดตลอดเลยทั้งวัน พอวันที่สองเขาเริ่มตกใจว่าเออเขาจะหงุดหงิดทำไมเขาไม่ชอบเขาก็ดึงออกเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เขาก็ยอมรับในดอกไม้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าก็
อืม
ถ้าเขาเรียกว่าถ้าเป็นลักษณะของพุทธก็คือมันทำให้เรามีความรอบคอบมีสติมากขึ้น่
ใช ใช
ทำให้พอเวลาพอเราเย็นลงแล้วเนี่ยมันจะมีเวลาไต่ตรอง
่ ใช่ค่ะจริงๆมันก็คือเป็นปรัชญาเราคิดว่ามันมีความเป็นปรัชญาพุทธเนาะอาจจะเป็นเซนน่ะโยมันก็มีความเป็นพุทธมากๆคือตอนเรานั่งฟังก็คือแบบเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะพูดเรื่องแบบนี้นะเรื่องณ
มากขึ้น ค่ะใช่ใช่แบบเซน ค่ะ
moment นั้นเราก็เออมันมีความเป็นพุทธมันเป็นปรัชญามากๆเนี้ยค่ะคิดว่าถ้าคนสนใจก็จะดีค่ะ
ก็ ค่ะ ก็เหมือนกับอย่างของไทยเราอะฮะ
อืม
สังเกตได้ไหมว่าเราจะโดนสอนตั้งแต่เด็กว่าอะไรที่ให้พระต้องดี
อ่าใช่ใช่ใช่
ดอกไม้ต้องไม่มีตำหนิต้องไม่ช้ำไม่มีรอยฉีกขาดไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวชาติหน้าเกิดมาเดี๋ยวหูแหว่ง <laughs> มันเป็นกุศโลบายใช่ใช่ใช่ให้เราแบบ
ค่ะ จริงๆมันเป็น กุศโลบายใช่ไหมเออมันเป็นกุศโลบายเพื่อให้เราค่อยๆจับค่อยๆแบบ
อย่าง ใช่ค่อยๆจับไม่งั้นเดี๋ยวมันช้ำนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นอย่างเวลาร้อยพวงมาลัยอะค่ะร้อยพวงมาลัยต้องแบบ
ใช่ อ่าร้อยมาลัย
ค่อยๆร้อยแบบค่อยๆดูเพราะว่ามันจะต้องเท่ากันแล้วไม่ค่อยถ้าหากไม่ตั้งใจมันก็จะเบี้ยวถูกไหมคะ
ใช่ อ่า ใช่ใช
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในเมืองไทยเราเนี่ยถ้าถามว่าสมัยก่อนเลยค่ะ
่ อืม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 
ก็จะเป็นแต่พวงมาลัยสีขาว
อ่าอ่า
แต่เพิ่งจะมีมามีเป็นสีสันคือสมัยรัชกาลที่ห้า
อ่าที่แบบพับมีกุหลาบมีนู่นนี่มาเติมอืม
ใช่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 ค่ะสมเด็จพระชลินทรามหาเนี่ยแหละค่ะท่านเป็นคนเริ่มต้นเลยบอกว่าเขาจะเรียกกันว่าท่านที่บนใช่ไหมเสด็จที่บนเนี่ยท่านเป็นคนเริ่มต้นในการที่เอาดอกไม้เอาอะไรเนี่ยมาประดับให้เป็นอย่างนั้นและในช่วงนั้นก็มีการแข่งขันกันว่าสำนักไหนจะร้อยได้สวยกว่ากันอ๋อ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ โอ้ดีอ่ะ
นั่นนะคะแล้ว เออนี่เขาจะมีแบบว่าก็เลยอย่างเราจะเข้าใจเอ๊ะในวังต้องมีสวนดอกไม้แต่สวนดอกไม้ที่เห็นในวังอะคือไปเก็บดอกไม้นี่แหละ
อ่าใช่ใช่
ไปเก็บดอกไม้มาแล้วก็นำเอามาที่แบบไม่ว่าจะทำเครื่องแขวนไม่ว่าจะทำ
ค่ะ
พวงมาลัยไม่ว่าจะทำบุหงา
อ่า
คนไทยจะมีลักษณะอย่างหนึ่งที่ก็คือการทำเครื่องหอมทั้งหลายอะค่ะ
ค่ะ
และพวกเครื่องหอมทั้งหลายเนี่ยต้องใช้ดอกไม้ทั้งนั้น
โอ้โยเราว่าอันนี้เราครั้งหน้าเราต่อเรื่องเครื่องหอมก็ได้เนอะ
อ่า ใช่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 
เพราะมันน่าสนใจมากนะคะ
ใช่ใช่เพราะโยเนี่ยไปเรียนมาก็เหมือนกันนะพอไปเรียนอะไรแบบเนี้ยต้องฝึกจนจมูกแบบแทบป่วยอ่ะคือแบบ
อืม อ่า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 เข้าใจ
ต้องดมแต่มันต้องให้แยกให้ได้ว่าเพราะกลิ่นแต่ละกลิ่นไม่เหมือนกันแล้วถึงจะได้รู้ว่าหลายคนสงสัยมาว่าทำไมเขาถึงปลูกต้นไม้หอมอะไว้ใกล้บ้าน
เออใช่ใช่ อ่า
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยอันเนี้ยปลูกเอาไว้ค้ำคูณ
อืม อืม
แต่ในสมัยก่อนที่เขาปลูกต้นไม้ที่หอมกลางคืนเห็นไหม จะมีดอกที่เออ
ค่ะค่ะ อ่าที่ดอกที่กลางคืนหอมอ่าบางดอกคือเช้าหอม
ใช่ใช่ใช่ ใช่เหตุผลเพื่อให้ว่าเราหลับไปพร้อมกับกลิ่นหอมที่โชยมา
อ่า ทั้งวัน เออก็คือกลางวันอยู่บ้านก็หอมจริงๆเราชอบนะโยเอาจริงๆเหมือนเรามีความรู้สึกว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีศาสตร์หนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้รู้มันเป็นศาสตร์คือการจัดการทรัพยากรครัวเรือน
ทั้งวัน ใช่
เช่นการแบบ
ใช่ใช่
คุณต้องใช้ของที่อยู่ในครัวเรือนอ่ะ
อ่า
เช่นการมีดอกไม้ในบ้านก็ใช้มันทำปรุงนู่นนี่นั่นคือจริงๆมันเป็นศาสตร์แบบตะวันตกนะในการ
ค่ะ ค่ะ
จัดการไอ้ household management นั่นเนาะซึ่งเราคิดว่าเนี่ยมันน่าสนใจนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
นำมาสู่ทั้งของกิน ของประดับขอ่งหอมของอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
ใช ใช่ โอ้ยเป็นหมดเลยตั้งแต่ที่บอกว่าอย่างเวลาเรื่องอาหารเหมือนกันเลยถนัดเรื่องอาหารเนี่ยหลายคนสงสัยอู้อาหารชาววังอาหารชาววังคือจริงๆเนี่ยชาววังเนี่ยวังหนึ่งเนี่ยห้องครัวใหญ่ๆเนี่ยคนเยอะมาก
อืม คนเยอะ คนเยอะถูก อืม
อ่านั่นน่ะถึงบอกว่าอย่างมีน้ำพริกลงเรือก็มาจากของที่เหลือนั่นแหละมาทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าน่าสนุกนะ
เออ เออใช่ใช่ จริงๆน่าสนใจใช่คือเราก็เลยคิดว่าจริงๆอันเนี้ยแบบเออมันเหมือนกับคนโดยเผินๆเนอะจะเข้าใจว่ามันคือสิ้นเปลืองเวอร์เป็นของวังอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงไอ้ความประณีตต่างๆไม่ว่าจะทำเครื่องหอมกลิ่นหอมมาอบกลิ่นผ้าอะไรอบร่ำนู่นนี่นั่น่เนี่ย
ใช่ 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 ใช่ใช่ ใช ใช
มันมาจากทรัพยากรในครัวเรือนหมด
่ ใช่ เพราะว่าถ้าอย่างที่บอกว่าลำพานี่เหตุผลเลยค่ะกันแม่ลง
นะคะอืม ใช เอออย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะมีศาสตร์บางอย่าง
อ่าเดี๋ยวไว้ได้เดี๋ยวดีมาเครื่องหอมนะเอออันเนี้ยแจ๋วมาก
ดีดีเดี๋ยวเรามาคุยเครื่องหอมเพราะเราก็ชอบมากใช่
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอย่างเนี้ยเหมือนกันอย่างแต่ดอกไม้พอฟังอาจารย์เต้ว่าเออนะมันทำให้เราแบบละเอียดขึ้นอย่างชอบมากเลยที่ว่าเพราะเราก็เป็นเหมือนกันเวลาเห็นก้านดอกไม้ปุ๊บตัดชุบ
ค่ะ อืม จริง เหมือนกันค่ะ <laughs> เราเปลี่ยนวิธีคิดเลยค่ะทุกคนทุกอย่างมีชีวิตเอาแล้วสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือเราคิดว่าในความแบบอ่ะเราอาจจะใช้คำง่ายๆนะโยมันคือศิลปะบำบัดแบบหนึ่งคือบำบัดเยียวยาใจอะเนาะคือคุณไม่ต้องป่วยเนาะอันนี้เราอยากจะพูดว่าศิลปะบำบัดไม่ได้สำหรับว่าคนต้องป่วยนะคะ
แบบไม่คิดเลย ค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ
คือมันคือสุนทรียภาพอย่างเรากับโยเงี้ยอาจจะแบบอ่ะดูงานศิลปะกันบ่อยๆ
อืม ใช่
ไปเดินพิพิธภัณฑ์กันอย่างสนุกสนานชอบของเก่าแต่ว่า
ใช่ อืม
สุดท้ายแล้วเขาว่าของที่มันแบบใกล้ตัวที่สุดและทำให้มันจรรโลงได้ง่ายที่สุดคือดอกไม้
ดอกไม้ใช่จริงๆค่ะ
ใช่ คือคุณไม่ต้องดูงานศิลปะเป็นอะดูดอกไม้
คือ ดูดอกไม
สูง้
พอแล้วก็ใช้ความแบบพิคิดพินิจพิเคราะห์อย่างโยเค่ยแบบเอาง่ายๆเคยทะเลาะกับน้องชายแบบอย่างรุนแรงเพราะเพียงเคยตัดต้นไม้แล้วตัดซะแบบเหลือแต่ตอเหลือแต่แบบเหลือนิดนึงบอก
ใช่ ใช อืม อ๋อ เออเออเออ
กรี๊ดอะลงไปนอนกรี๊ดแล้วก็บอกว่ารู้ไหมกว่าจะทนุถนอม
ใช
โตมาจะถึงขนาดนี้
่ ใช่จริงจริงแล้วเราว่าแบบคือมันก็คือของที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเนาะมันจะอาจจะต่างจากบทเพลงงานศิลปะที่มนุษย์สร้างดังนั้นคือไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับผู้ฟังที่บอกว่าโอ๊ยดูงานไม่เป็นฉันจะไม่มีสุนทรียะไม่ต้องดูงานศิลปะก็ได้ค่ะเอาธรรมชาติใกล้ตัว
เออ ค่ะ ใช่ ใช่
จะเยียวยาใจได้จริงๆ
สังเกตเขาหน่อยแค่สังเกตเขาหน่อยเดี๋ยวนี้เราทำอะไรเราเร็วเร็วไปซะทุกอย่างจนบางครั้งเราอะลืมทุกอย่างใกล้ตัวแล้วถ้าเกิดว่าเราอะหัดสังเกตของใกล้ตัวเราจะสังเกตคนใกล้ตัวด้วย
อืม ใช่ เนาะ ใช่มันจะขยับจากธรรมชาติซึ่งก็คือเกิดขึ้นตามธรรมชาติมาสู่
อืม
สิ่งที่อยู่รอบตัวในชีวิตประจำวัน
อ่า
เนาะ
ค่านี้ดีมากแล้วอย่างนี้ต้องค่าใช้จ่ายยังไงบ้างคะ
อืม ที่เราเรียนหลักสูตรระยะต้นนะคะ3
ตอนนี้
วันเต็ม3 วันเต็มจริงๆนะโยเรียนตั้งแต่ 9:30ถึงประมาณทุ่มหนึ่งอะ
ค่ะ ค่ะ
จัดดอกไม้วันละ8จากกัน <laughs> สนุกนะสนุกจริงแล้วก็ได้เพื่อนที่ดีด้วยเพราะทุกคนจะสนใจเหมือนเราก็หลักสูตรแรกเรา3,500
ค่ะ โอ้โห ค่ะ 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 อ่า
แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะจ๊ะ
รวมดอกไม้ด้วยใช่ไหมอ่าไม่เป็นไรดีบอกให้บอก
ก็คือ แล้วก็สุดท้ายดอกไม้ที่เขาเอามาให้เรียนก็คือเอากลับบ้านได้เลยกลับบ้านได้เลยอย่างเงี้ยบ้านก็เต็มไปด้วยดอกไม้ซึ่ง
อ๋อ
พอจากการบ้านมีน้อยก็ปักรวมอีกแล้วค่ะ <laughs> ปักรวม กลับมาเยอะค่ะ <laughs> แต่นี่ก็เลยทำให้เดี๋ยวว่าจะไปไดโซะจะไปแบบโกดังญี่ปุ่นไปซื้อแจกันถูกๆมาเต็ม แล้วก็เริ่มตัดจากในสวนแล้วค่ะ
อืม ค่ะโหวันนี้ต้อง
จะเริ่มไปปากคลองแล้วค่ะ <laughs>
ขอขอบคุณอาจารย์เต้มากๆนะคะเดี๋ยวครั้งเดี๋ยวเราพูดถึงในเรื่องของเครื่องหอมแต่วันพรุ่งนี้เราจะไปเจอดอกไม้หลากสีเพราะเราจะพาน้องตรงๆนะคะเป็นหนึ่งใน
สนุกมากวันนี้ ได้ ดีค่ะ อืม
น้อง LGBTQ เนี่ยค่ะเขามีนิทรรศการอยู่ที่
อ๋อ ค่ะ
BACC
อืม
ที่เกี่ยวกับในเรื่องของ Pride Family นะคะความภาคภูมิใจในการของครอบครัวที่
ค่ะ อืม
เหล่าน้องๆ LGBTQ+ เขาจะมี AE จำไม่ได้เพราะเยอะมาก
อ่าใช่ใช่พลัสไปเยอะค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้ จะมาคุยกันกับเขาว่านะชีวิตในการทำงานศิลปะในรูปแบบอย่างศิลปะร่วมสมัยเนี่ยนะคะบนพื้นฐานของเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะไปคุยในวันพรุ่งนี้ถ้าไงแล้วเนี่ยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เต้มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
และต้องขอขอบคุณนะคะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะคะอย่าลืมนะคะพบกับเราได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา
ค่ะ
19:30 น.ถึง 20:00 น.ค่ะวันนี้นะคะโยแล้วก็อาจารย์เต้คงจะต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
เจาะลึกทุกประเด็นข่าว รู้เรื่องราวทุกประเด็นร้อน ในรายการจับประเด็นข่าวสาวประเด็นร้อน พบกับสุภาพคลี่ขจาย และนราพงศ์วัยวัน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์